กระถิน หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Leucaena leucocephala เป็นพืชตระกูลถั่วที่มีการใช้ประโยชน์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านอาหารทั้งสำหรับมนุษย์และสัตว์ด้านการเกษตร เช่น เป็นปุ๋ยพืชสด หรือปรับปรุงดิน และด้านอุตสาหกรรมเช่น เป็นแหล่งของสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ในด้านอาหาร กระถินมีโปรตีนสูง และสามารถนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ เช่น ใช้เลี้ยงวัว แพะ และแกะ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ยอดอ่อนและฝักอ่อนเป็นผักสด หรือปรุงอาหารในหลายเมนู ในด้านการเกษตร
วิวงามเลยวะ
กระถินสามารถใช้เป็นพืชคลุมดิน หรือเป็นพืชบำรุงดิน เนื่องจากรากของกระถินมีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนจากอากาศ
โอ้เสียดายไม่มีหมากนะ
ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น อย่างไรก็ตามกระถิน มีข้อควรระวังในการปลูก เพราะอาจเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว และสามารถกลายเป็นวัชพืชที่ยากต่อการควบคุมได้ในบางพื้นที่
ยังล่ะ
กระถินยังมีคุณสมบัติอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกหลายประการ เช่น หนึ่ง การใช้เป็นพืชพลังงาน กระถินสามารถใช้เป็นแหล่งวัตถุดิบสำหรับการผลิตพลังงานชีวมวล
คือเสียงมาดี
เนื่องจากมีการเจริญเติบโตเร็ว และสามารถให้ผลผลิตเป็นไม้ฟืน หรือน้ำมันชีวภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การใช้ในอุตสาหกรรมไม้และกระดาษดมไม้กระถินสามารถนำมาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตไม้แปรรูปและกระดาษ เนื่องจากเนื้อไม้มีความแข็งแรงพอสมควร และสามารถเติบโตได้ในเวลารวดเร็ว สาม การใช้ในทางสมุนไพรและการแพทย์ กระถินมีสารเคมีที่มีคุณสมบัติทางยา เช่น ใช้รักษาโรคท้องร่วง หรือใช้เป็นยาระบายในบางตำรับยา สี่ การใช้ในสิ่งแวดล้อม กระถินสามารถใช้ในการควบคุมการกัดเซาะของดิน และการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่มีการเสื่อมสภาพได้ดี ห้า การใช้ในการเลี้ยงปลา ใบกระถินที่แห้งสามารถนำมาใช้เป็นอาหารเสริมสำหรับการเลี้ยงปลา ซึ่งช่วยลดต้นทุนการเลี้ยง และเพิ่มคุณภาพของอาหารปลา แม้ว่ากระถินจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็ควรระมัดระวังในการจัดการและควบคุมการแพร่กระจาย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศในท้องถิ่น ขอให้มีความสุข สวัสดีครับ